คุณหม่ำบอกว่าสิ้นปีเนี่ยต้องพิจารณาโบนัสให้เขาพิเศษเลย
ให้ใครคะ
อย่างนี้เท่งกระโหนงเนี่ย
อย่างนี้ยังโบนัสเหรอครับ
เขาดูงานสนใจงานตลอด
ดูงานที่ไหน
ครั้งทุกสัปดาห์
รู้จักสายตาแล้วมากๆในกาม
อ้าวมาแข่งขันกันดีกว่า
แข่งขันรอพร้อมอยู่แล้ว
สนับสนุนโดยลีโอเบีย วันนี้แข่งอะไร
วันนี้ง่ายๆเลย
ง่ายไม่ค่อยมีของ
จะเห็นไหมเวลาแข่งขันเนี่ยแก๊งสามช่าต่างๆเนี่ยแข่งขันเนี่ยล้มลุกคลุกคลานแฟนๆโทรมาบอกดูแล้วสงสารอยากจะเข้าไปช่วยแข่งเลย
เนี่ยเขาเจ็บ
เที่ยวที่โหนเชือกนี่นะพี่เอ้ยเนี่ย
เที่ยวที่โหนเชือกโอ้โหมันเข้าไปบ่นให้พี่ตายับเลยเนี่ย แต่ผมบอกเอ้ยพี่เพื่องานนะพี่
เอ๊ะทำไมหม่อมพูดอย่างเงี้ยทำไมโหน่งรักงานล่ะ
ผมบอกเอ้ยเจ็บไม่เป็นไรพี่ขอให้งานเราสำเร็จขอให้
ต้องอย่างนั้นสิ
พี่บ่นอย่างเดียวแล้วโอ้โหนี่ถลอกปอกเปิด
บ่นก็ไม่ดีสิก็ไม่รักงานสิ
โอ้ตายแล้วชีวิต
ไอ้สพรุ่นสอง
วันนี้เนี่ยเอาง่ายๆเลย
รุ่นสอง
วันนี้ดื่มอย่างเดียวเลย
ดื่มอย่างเดียวเลย
ดื่มง่าย
แล้วมันจะเอาชนะกันด้วยอะไร
ดื่มหมดใครดื่มหมดก่อนเวลาหมดก่อน
ก็ชนะไปเลย
ชนะไป แล้วก็มีน้ำอยู่5ประเภท5แก้ว
กินน้ำอย่างเดียว
ไล่ทีละประเภทไป
ต้องอย่างนี้
ไล่ไปไล่ไปหมดก็เรียบร้อยไป
สบายอังคารอย่างนี้ต้องอย่างนี้ทุกอังคารอย่างนี้
แต่ถ้าเกิดว่าดื่มชนะ เป็นผู้ชนะเป็นผู้ทำโทษใครแพ้อีก2ทีมใช่ไหมถูกทำโทษ
ด้วย
นี่คนชนะจะเป็นคนเป่า
เป่าอย่างเดียว
เป่าอย่างเดียวเป่าแป้งเข้าไป
โอเค
คนแพ้นะฮะที่เหลือจะต้องมาถูกเป่า
ต้องงี้
เพราะทางบ้านอาจจะไม่เข้าใจว่ามันเป่าแล้วมันจะมีผลอะไร
ครับ
ลองมาสมมติหน่อย1 ถึง 9เอาไว้เล่นเกมนะ อันที่10เอาไว้ทดลอง
ไปสาธิต
เท่งมา
คุณเป็นผู้ชนะหรือผู้แพ้ครับ
เอาผมแพ้
1 2 3
โอ้โห เดี๋ยวหมด
เฮ้ย
มีบางข้อไม่มีแป้ง
อ๋อไม่ได้มีทุกข้อ
ผู้แพ้เลือก1อันเท่านั้นเองแล้วรอลุ้น
แล้วแต่
ไม่ได้โดนทุกอันมี4คนเรา3คนนะฮะเลือกเลย1ท่านจะเหลือเป็นตัวเหลือของเหลือไปช่วยเหลือทั้งหมดทุกคนนะฮะ3ท่านพร้อมเลยนะ1 2 3เชิญนะครับ
ไปเลยไป
เลย โอ้โหแข่งขันอีกแล้วแข่งขันอีกแล้ว โอ้โหเล่นคนเดียวเล่นคนเดียว
เดี๋ยว
แท่งขายดีอ่ะคนเดียวคนเดียวคนเดียว
เดี๋ยวเอ็มเดี๋ยวเขามาก่อนนะ
ไม่ได้
เขามาก่อนแต่ว่าเรามาที่หลัง ดังกว่างั้นเอาดังกว่า
คุณไม่มีสิทธิ์เลือก
อะไรนะ
คุณไม่มีสิทธิ์เลือก
ไม่มีสิทธิ์เลือก
อย่าตัดสินใจอย่าตัดสินใจแทนคนอื่นสิ
เอางี้กัน น้องเขาเลือกมาแล้วพี่ยกให้
เขาจะเลือกใครเรื่องของเขา
เลือกว่าตกลงเลือกไหมครับ
พี่ตุ๊กกี้กันนะครับ
อันนี้ของเหลือเนี่ย
เหมือนเจ้าชายคางคกเลย
ตกลงคู่เรียบร้อยนะคู่เรียบร้อยนะ
เรียบร้อยแล้วค่ะ
หม่ำของเหลือนะวันนี้หม่ำของเหลือนะ
ของเหลือของเหลือ
ของเหลือนะของเหลือช่วยทุกทีมนะครับ
ครับผมช่วย
ทุกทีมก็หนึ่งทีมสามท่าน
ครับ
ช่วยกันหนึ่งคนก็ได้สองคนก็ได้สามคนก็ได้แล้วก็ไล่มาเรื่อยๆทีละแก้ว
ครับ
ทีมแรกใครครับ
ก่อนอื่น
ครับ
เอ็มเขาจะจับพี่นานเนี่ย
ไม่ชอบเลยครับ
ชอบครับเดี๋ยวเมียจะเดือดร้อนครับผม
ดีไงคิดถึงเมียวันนั้นไม่เห็นคิดถึงเลยลูกอะ
นั่นไงนั่นไง
เทคก่อนเลย
ได้เลยคู่ผมก็เลย
เอาละ
งั้นคุณหม่ำอยู่ในทีมด้วยนะฮะหม่ำอยู่กับทุกทีมนะครับ
ได้
คอยช่วย
จะใช้หลอดไม่ใช้หลอดได้เลยนะวางแผนเอาเองนะสามคนนะฮะพอหมดปุ๊บนะฮะคว่ำแก้วถึงจะเห็นนะถึงจะมาแก้วสองได้
ครับ
พร้อม
กลับไปท้องเสียนี่บริษัทรับผิดชอบไหม
คือกลับไปเสียแน่ๆเราจะไปเอาพักกันเหลือเกินพร้อม เริ่มครับมะนาวครับเดี๋ยวไม่ได้ครับไม่ได้ครับวางก่อนวางก่อนสุดท้ายครับสุดท้ายครับวางก่อนน้ำมะนาวก่อนนะครับน้ำมะนาวครับ ใครจะช่วยได้นะครับใครจะช่วยได้นะครับแก้วนะครับอันนี้น้ำมะนาวนะครับน้ำมะนาวโอ้โห เอาละครับโอ้ยเอาละครับกาแฟครับกาแฟกาแฟ กาแฟนะครับกาแฟกาแฟกาแฟโอ้ยโอ้ยมาแล้วน้ำเต้าหู้น้ำเต้าหู้ น้ำเต้าหู้ครับเดี๋ยวนะยังไม่ได้นะครับน้ำเต้าหู้นะครับ น้ำเต้าหู้ครับมาแล้วครับน้ำขิงน้ำขิง น้ำขิง น้ำขิง น้ำขิงน้ำขิงเอาละครับน้ำอารมณ์น้ำอารมณ์น้ำอารมณ์ โอ้เก่งมาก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  ไม่มีผลเลยอ่ะ
กินไวมาก
ไม่มีผลเลยอ่ะ
ไม่มีผล
โอ้อะไรไม่ฮึบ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 
อะไรน่ากลัวที่สุด อะไรน่ากลัวที่สุด
มะนาวมะนาว
มะนาวหวานเหรอ
โอ้เปรี้ยวเลยครับ
เอ็มตาแดงเลย
เลือกพี่เลือกพี่เป็นไงแจ่มไหม
แจมค่ะ
ขอให้เลือกตลอด
กาแฟที่มันบอกบุ๊บเลยเนี่ยนะฮะเต้าหู้นี่สบายอยู่แล้ว
นี่ไม่หลับแน่
เต้าหู้เหรอครับ
เต้าหู้สบายอยู่แล้ว
ผมทานเพื่อสุขภาพจะได้ดูครอบครัวผมนาน
เวลาเป็นไง
เวลาเป็นไงครับดีมากเลยครับ
คุณเอมคุณเท่ง45 วินาที
โอ้โห รอผลจะเป็นผู้เป่าแป้งหรือจะถูกแป้งเป่า
กินกาแฟใช่ไหม
กาแฟครับ
สังเกตที่บ้าน วันนี้เดินรอบบ้านอะ
ตี 4 ตี 5โทรศัพท์มาได้เลยเพราะไม่หลับแน่นอน โอ้โหวางแผนแล้วเองนะหมดแต่ละถ้วยถ้วยหนึ่งจะกี่คนก็ได้ในทีมของท่านคุณมาช่วยกันจัดทีมอีกแล้วนะครับ
อยู่แล้ว
พี่จะช่วยผู้ก็ <laughs> ตรงนี้ตัวนี้
ไม่
เฮ้ยอะไรมีเรื่อง
เคลียร์กันเอาเองเคลียร์กันเอาเอง
อ๋อนี่พี่หม่ำนะ
พี่ดีกว่าพี่ทานกาแฟไม่ได้
ถ้าไม่หมดก็เพื่อนๆช่วยเหลือที่เหลือได้นะฮะ
ทำไม
กุ๊กไม่ทานไงทำไม
เป็นตัวช่วยหรือเป็นตัวถ่วงเขา
ผมว่าผมทานนี้ได้ผมทานกาแฟไม่ได้
ไม่ได้
ใครไม่ทาน
เนี่ย
เลือกเลยนะ
อันนี้ก็อยากรู้เหลือเกินในหนึ่งแก้วนี่กี่ท่านก็ได้นะฮะได้หมดเลยนะครับ
โอ้โห
พี่น้อง
อันนี้แรงมากเฮ้ยลง
โอ๊ย
สีมะนาวมะนาวหล่นหรือเปล่าฮะ
พี่น้องพี่น้อง
ถ้าอย่างนี้อย่าเรียกพี่ว่าพี่ดีกว่า
อะไรนะ
อย่าเรียกพี่ว่าพี่ถ้าทำอย่างนี้
เฮ้ยมึงพูดเองนะ เอามาพูดเองนะ
เขาเปรียบเทียบเขาเปรียบเปย
แล้วแต่ใครกินอะไรกิน
แต่ไม่หมดถ้วยก็แบ่งกันได้นะครับ
คนละครึ่งน้องผู้
ตอนนี้ข้างในโกรกกลางโกรกกลางอะไรไม่รู้
เป็นปะ
คู่นี้ต้องวางแผนดีๆนะ
พี่กินอะไรบางอย่างเนี่ยไม่ค่อยได้กินอะไรใช่ไหม
กินอะไรมาเปล่าเหมือนกินมา
ไม่ใช่
กับมีดอน
45 วินะครับพร้อมเริ่มจากน้ำมะนาวก่อนนะฮะพร้อมเริ่มครับเอาละครับ โอ้โหเก่งมากเลยครับไม่มีผลเลย เอาละครับลงต่อเดี๋ยวนะอย่าเพิ่งนะ กาแฟก่อนนะครับ เอาละครับมาได้ กาแฟก่อนครับกาแฟก่อนนะครับกาแฟครับ กาแฟนะครับ กาแฟนะครับกาแฟนะครับ กาแฟครับกาแฟเดี๋ยวไปมาให้นี่เดี๋ยวเอาละครับเต้าหู้น้ำเต้าหู้ เอาละ โอ้ย เอาละครับเริ่มร้อนแล้วครับร้อนแล้วครับเร็ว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 น้ำขิง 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 น้ำขิงครับน้ำขิง เอาละครับน้ำอัดลม น้ำอัดลม น้ำอัดลม น้ำอัดลม
หมดเลยหมดเลย
น้ำอัดลม โอ้โห
เลอสิเลอ
เดี๋ยวดูเวลาครับ ตกลงแก้วไหนอยากจะซ้ำบ้างฮะ
หนูว่าไม่น่ามีตัวเลือกอ่ะ กินคนเดียวดีกว่า
มาช่วยอะไรหรือเปล่าเนี่ยฮะ
โอ้
ตัวเขียวๆเนี่ยฮะ
ไอ้ตัวนั้นจิบนิดนึงส่งให้ละ มันช่วยยังไงมันวะ
ตกลงไอ้ตัวนี้ยังเป็นตัวลำบากสุดนะ
โอ้หนักสุดเลยตัว
น้องมะนาวเนี่ยนะ
เปรี้ยวมาก
เหรอ เปรี้ยว เสียงอะไรอ่ะเสียงอะไรอ่ะ
มันก็ควรจะต้องเป็นอย่าง
พอปิดท้ายด้วยน้ำอารมณ์มันก็ต้องเลอ
กินเยอะมาก
กาแฟนี่ก็ไปใส่น้ำตาลเลยขมจริง
เวลาเป็นไงคะ
เวลาเดิน45 วิ
นะคะเวลานี้คุณชมพู่คุณน้อง1 นาที 5 วินาที
โอ้โห พอเพียงนะ เตรียมตัวรับแป้งดีๆคุณเอมุนเท่งเป่ามาสุดท้ายครับ
ถ้าทางตุ๊กกี้จะสบายเพราะตุ๊กกี้เคยกินปวกมาแล้ว
โอ้โห วางแผนดีๆนะครับเพราะเรียนกันทำเสียเวลาเลยครับ
ตุ๊กกี้ไม่ค่อยห่วงเจมส์ไม่ทานอะไรคะ
โอ้ได้หมดครับพี่
เอางี้ต้องแยกกันแล้วนี่ก็ได้หมดเหมือนกันนะ
ไม่
เอานะ
ที่ถามว่าหน้าใสเหลือเกิน
นึก
ไม่น่าจะกินกาแฟ
หน้าใสๆนึกถึงตอนที่ผมทำงานก่อสร้างใหม่ๆหน้าผมเป็นแบบนี้เลย
เดี๋ยว แล้วเสาเข็มแล้วเสาเข็มเสาไหนทับหน้าพี่มา
เวลา 45 วินะฮะเป็นจุดตั้งอยู่นะครับพร้อม เริ่มครับเอาละครับ เอ้ยโอ้สบายมาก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  เอาละครับกาแฟครับกาแฟเร็วมากนะครับโอ้เร็วเร็วมากนะครับโอ้เร็ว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 มากเร็วมากนะครับน้ำเข็ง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 เร็วมากน้ำอารมณ์น้ำอารมณ์น้ำอารมณ์ น้ำอารมณ์น้ำอารมณ์น้ำอารมณ์โอ้โห เดี๋ยว ทีมนี้อะไรเนี่ย
จมูกเลย
ตาไปแล้ว
ทีมนี้อะไรเนี่ยเขาคิดชีวิตเขาหรือเปล่าเนี่ย
กาแฟ
ไปแบบไม่รู้เรื่องเลยอ่ะ
ตาไปแล้ว
โอ้โหแดงเลยตาเลย
โอ้โหเร็วมากเลยบุบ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 
เลยเร็ว
เลย
เลย
มันไม่มีผลเลยมันไม่ซ่ามันไม่
โอ้โห
มันไม่เปรี้ยวมันไม่
แทบจะพ่นไฟแล้วครับพี่
แทบจะพ่นไฟ
แล้วครับ
กั้นไว้ได้ดีมาก
แต่ถ้าทีมนี้ไม่ได้คุณหม่ำช่วยนะครับผมว่าไม่ได้หรอก
จริงๆพี่
เขาช่วยทำอะไรครับ
ช่วย
ดูให้กำลังใจ
อ่ะแล้วดูยังไงดูให้กำลังใจ ถ้าดูธรรมดา ให้กำลังใจ โอ้โห โอ้ใช้เวลาไป
28 วินาที ขาดเลย
เอาละ
ขาดเลย
เป็นฝ่ายเป่าแป้ง
เท่งไปก่อนเลยพี่เท่งอ่ะ
มาอยู่ฝั่งนี้นะ1 ถึง 9ครับ1 ถึง 9เพราะ10มันโดนอยู่แล้วอย่าเลือก
ครับ
หมายเลขอะไรครับ
เอาหมายเลข
อะไร
7ครับ
7จับไว้เลยครับ จับไว้เลยครับจ่อไว้เลยครับเอาละฮะหมายเลข7ครับเชิญเป่าเลยฮะ
ใครเป่า
เจมเป่าเจมเป่า
เต็มที่เลยครับหมายเลข7นะครับ
เราก็ไม่เคยบาดหมางแล้วกันนะ
ครับพี่
ทีแรกก็เรียกพี่ใช่ไหมเรียกพี่หรือเปล่า
ครับพี่
โอ้คิดผิดจริงเลยพี่อ่ะ พี่ขอโทษ
ไปแล้ว
พี่ขอโทษนะ
ครับ
ดูตาพี่ด้วย
พร้อมนะฮะลุ้นนะฮะอาจจะโชคดีที่โดนแป้งก็ได้นะครับ
ต้องถอดไส้
แป้งพนมมือขอเข้ามาแล้วครับพร้อม1 2 3นะครับ ว้าวไม่โด เอาละครับ
ต่อไป
รอดไปหนึ่ง
หนูไหม
ลงเอง
เมื่อรอดไปคุณเท่งมาเป็นคนเป่าต่อครับ
เอา
เอาละ
แล้วเอาแล้ว
คุณโหน่งเลือกครับ
ผมเลือกหมายเลข7ครับ
เขาเลือกไปแล้ว
หยอกหยอกน้องหยอก
เลือกไปแล้ว
เรียงหัวให้เลย
ห้าพี่ห้า
หนึ่งเดียวคนนี้
ห้า
สอง
สอง
อ้าวสองนะฮะ
อะไรของมันนะหนึ่งจากคนนี้
ใกล้หนึ่งไง
เออ
จะเลือกหนึ่งไหมล่ะ
เออ
แล้วแต่
พอนับนี่ก็แล้วแต่เลย
ได้ครับ
อะไรเคี้ยวอะไรวะยิ่ง
ฟันเหยินฟันเหยิน
ฟัน
ว่างๆเอาที่ตัดเล็บตัดออกเลยนะ
ฟันเฮ้ยไม่ใช่เล็บไอ้นี่
เอาแช่น้ำเดี๋ยวมันจะ
หนึ่งสอง แล้วแต่นะครับ
โอ้โหมันลงคอด้วยอ่ะเท่
จะไปยืนยังไงไปยืนยังไงอ่ะ
สองที
ผมก็ยืนตรงนี้อ่ะดิ เดี๋ยวโดนพี่ตา
โอ้โห
เอ้ยนี่
ไอ้ประจบรุ่นสอง
มัมเลือกครับ
ผมห้า
ห้านะ
คุณโหน่งเป่าครับ
ห้านะ
ห้า
เอาผมเป่านะ
ได้
พี่โด่ง พี่โด่งเป่า
พร้อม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 มา
หนึ่งสอง
มัวช้า ก็มัวช้าอยู่นั่นแหละ
พี่หม่ำผมเป็นคนเป่าไหมเหรอ
เลือกใหม่เลือกใหม่
เริ่มใหม่แล้วครับเริ่มเก่าแล้วครับเริ่มเก่าแล้ว
สี่สี่สี่
เอาสี่สี่สี่มันต้องถูกเป่านะครับโหน่งเป่านะครับ
พี่โหน่งเป่าพี่โหน่งเป่า
อันที่สี่
เดี๋ยวผมเป่าเลย ไม่มีอะไร
ลองอันนี้ไม่มีนี่กล้าไหม
ไม่มีอยู่แล้ว
กล้าไม่กล้าไม่กล้าไม่มีกล้าไม่มี
กล้ามีนะ
กล้ามีลองดู
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มีโอกาสไม่เอา
สรุปคะแนนในรอบนี้นะคะคุณเจมส์รับไป1คะแนน